พอดีว่าผมมากินบุฟเฟ่ต์น่องไก่อ่ะ
คิดจะทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายหรือเปล่า
พูดจาเหมือนปากเนี่ยมีฟาร์มหมาอยู่เลย
เอาที่คุณสบายใจเลยค่ะ ถือว่าฉันเตือนแล้วนะคะ
เอ๊ะ บุฟเฟ่ต์ก๋วยเตี๋ยวไก่แท้ๆแต่ทำไมไม่เห็นจะมีน่องไก่ชิ้นใหญ่ๆเลยล่ะ แม่ค้าครับ ทำไมวันนี้ไม่เห็นจะมีน่องไก่เหมือนกับในรูปเลยล่ะครับ
อ๋อ พอดีว่าวันนี้น่องไก่มาส่งไม่ทันน่ะ ก็มีอยู่แค่นี้แหละ กินกินไปก่อนละกัน
โหเสียดายอ่ะอุตส่าห์ตั้งใจมากินบุฟเฟ่ต์น่องไก่แท้ๆแต่วันนี้ไม่มีน่องไก่ซะงั้น งั้น ไม่กินดีกว่า
อ้าวคุณ เข้ามาดูแต่ไม่กินเนี่ยนะ คิดจะทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายหรือเปล่า หรือว่าเข้ามาขโมยสูตรก๋วยเตี๋ยวร้านฉันอะ
เอ้ยคุณ พอดีว่าผมมากินบุฟเฟ่ต์น่องไก่อ่ะแต่วันนี้น่องไก่ไม่มีผมก็เลยไม่อยากกินละ
นี่คุณน่องไก่ไม่มีก็กินอย่างอื่นสิ เห็นไหมปีกไก่ลูกชิ้นเลือดไก่ผักสดอะไรก็มีเลือกกินไปก่อนสิ นี่อย่าบอกนะ ว่าจะเข้ามากินแค่น่องไก่อย่างเดียวอะ
ใช่ ผมตั้งใจมากินแค่น่องไก่ครับแม่ค้าผมเป็นคนจ่ายค่าบุฟเฟ่ต์นะ จะให้ผมมากินเศษไก่พวกนี้เหรอผมก็ขาดทุนนะสิ
ฉันมากกว่าไม่ต้องขาดทุนที่มาเจอลูกค้าเห็นแก่ตัวแบบนี้อ่ะ
โอ้โหแม่ค้าพูดแบบนี้ก็ไม่ถูกต้องนะครับผมมีเงินจ่ายอยู่แล้วผมไม่ได้มากินฟรีๆก็ในเมื่อผมจ่ายเงินผมก็มีสิทธิ์เลือกนะครับว่าผมจะกินอะไรบ้างหรือว่าไม่กินอะไรบ้างอ่ะ
มันก็จริงอยู่ที่คุณเนี่ยมีสิทธิ์เลือกแต่คุณไม่คิดหรอว่าสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยมันเกินไปอ่ะ
เกินไปตรงไหนครับผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ได้ทำอะไรก็นี่ไงคุณทำอยู่นี่ไงเข้ามาด้อมๆมองๆแต่ก็ไม่กิน คราวหลังถ้าเป็นแบบนี้ก็ไม่ต้องเข้ามานะคะเพราะมันเสียเวลา
เอาไหมคะพูดแบบนี้ก็ไม่ถูกนะครับผมแค่เข้ามาดูสิ่งที่ผมอยากกินเฉยๆก็ในเมื่อมันไม่มีทำไมผมต้องกินด้วยล่ะ
เข้ามาดูเฉยๆไม่ได้ค่ะเข้ามาก็ต้องอุดหนุนก๋วยเตี๋ยวไก่มะระฉันด้วย
แม่ค้าครับ ไก่มาเติมหรือยังครับ
ยังวันนี้ยังไม่มีไก่กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ไสหัวออกไป
โอ้ไม่กินก็ได้ครับ เสียดายตังค์
เออไม่กินก็ไม่ต้องกิน อ๋อ สภาพแบบคุณเนี่ยกะจะมากินฟรีตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหม
ผมไม่ได้หวังกินฟรีครับผมมีเงินจ่าย
มีเงินจ่ายงั้นก็สั่งสิจะถามหาพระแสงอะไร
ผมไม่ได้ถามหาพระแสงผมถามหาน้องไก่ต่างหากครับ
หรองั้นทีหลังก็ไม่ต้องถามนะเข้ามาร้านฉันแล้วเนี่ยต้องสั่งถ้าไม่สั่งก็ไสหัวออกไปเพราะว่าฉันไม่ต้อนรับ
โอ้โห ผมไม่คิดเลยนะว่าแม่ค้าจะมีความคิดแบบนี้ผมจะบอกอะไรให้นะครับร้านอื่นเนี่ยเขาไม่ทำกันแบบนี้หรอก
ร้านอื่นไม่ทำแต่ว่าร้านฉันทำไงถ้ารับไม่ได้ก็เชิญออกไปค่ะเพราะว่าฉันไม่ง้อและอย่ามาเหยียบหน้าร้านฉันอีกนะ
ถ้าคุณจะพูดขนาดนี้ปิดร้านเถอะครับไม่ต้องเปิดร้านหรอกแม่ค้าภาษาอะไรปากหมาปากจัดด่าหมดไม่สนลูกใครแถมยังเห็นแก่ตัวอีก
ใครกันแน่ ที่เห็นแก่ตัว แกเนี่ยตั้งใจเข้ามาดูน่องไก่ร้านฉัน แต่พอไม่มี แกก็เลยไม่กิน แบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเห็นแก่ตัวมากกว่ามั้ง
ผมไม่ได้เห็นแก่ตัว ผมเป็นคนกิน ผมมีสิทธิ์ทำแบบนั้น คุณต่างหากที่เป็นคนขายไม่มีสิทธิ์มาด่าผมแบบนี้นะครับ
ทำไมฉันจะด่าแกไม่ได้ แกเป็นแค่ลูกค้า ไม่ใช่พ่อแม่ฉันสักหน่อย
เดี๋ยวก่อนนะคะ จะเถียงกันอีกนานไหมคะ คือฉันจะกินก๋วยเตี๋ยวค่ะ
เห็นไหมว่าลูกค้าคนอื่นเนี่ยเขารอกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ มันทำให้เขาเสียเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแกไม่กินก็ไสหัวออกไป เอ้า ไปสิ
เฮ้อฝากไว้ก่อนเถอะแม่ค้าปากปีจอก
ไม่รับฝากเว้ย เพราะว่าฉันเนี่ยไม่ใช่ธนาคาร ไปเลยนะ ชิวๆ
เอาจริงแม่ค้าก็ปากแรงเหมือนกันนะคะ
แรง แรงตรงไหนคะ ปากก็ปากฉัน ฉันไม่ได้ยินปากคุณมาพูดสักหน่อย
โอ้โห แม่ค้า พูดจาเหมือนปากเนี่ยมีฟาร์มหมาอยู่เลยโอ้ยรู้งี้นะฉันไม่มากินตั้งแต่แรกหรอก
เออ ไม่กินก็ไม่ต้องกิน เพราะว่าฉันเนี่ยไม่ได้ลากคอคุณเข้ามากินสักหน่อย
ยัง ยังพูดขนาดนี้แล้วยังไม่สำนึกอีก
คุณคะ อย่าคุยกับคนที่ไม่มีการศึกษาเลยค่ะ เสียเวลาชีวิตเปล่าๆ
แล้วคุณเป็นใครมาเสือกในชีวิตฉัน
ฉันไม่ได้เสือก ฉันมาเตือนคุณด้วยความหวังดี ในฐานะที่ฉันเคยเจอมาก่อน ถ้าคุณพูดจาเถียงคำไม่ตกฟาก แล้วด่าคนอื่นไปทั่วแบบนี้ ระวังไว้เถอะ จะไม่มีคนอุดหนุน
ไม่ต้องมาเสลอร้านฉันจะมีคนอุดหนุนหรือไม่อุดหนุนเนี่ยมันก็เรื่องของฉันไม่ใช่เรื่องของคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องยุ่ง
เอาที่คุณสบายใจเลยค่ะ ถือว่าฉันเตือนแล้วนะคะ
แบบนี้เนี่ยเขาไม่เรียกว่าเตือนค่ะ เขาเรียกว่าเสือกซอเสือสระเอือกอไก่เสือกอะค่ะ ที่โรงเรียนเคยสอนไหม
โอ๊ยฉันทำไม่ไหวนะนี่ไหมคะคำพูดได้ไหมคะพูดออกมาแต่ละคำเนี่ยไม่สร้างสรรค์เลยสักนิดนี่เป็นแม่ค้าแต่พูดจาไม่เอาลูกค้าแบบนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะก๋วยเตี๋ยวก็ไม่อร่อย ที่น่องไก่ไม่มีอ่ะไม่ใช่เพราะว่าเขามาส่งไม่ทัน แต่เป็นเพราะว่าแม่ค้าคนนี้ขี้งกและไม่ยอมลงทุนต่างหาก
จริงเหรอคะคุณ
จริงค่ะ ตอนแรกอ่ะฉันก็ไม่เชื่อหรอกนะคะ แต่ฉันบังเอิญไปได้ยินแม่ค้าคนนี้เขาคุยโทรศัพท์อยู่ค่ะ
วันนี้ฉันเอาปลายปีกไก่ลูกชิ้นแล้วก็เลือดไก่นะ อันไหนถูกๆเนี่ยเอามาให้เยอะเลย ไก่ตกเกตหรือว่าไก่ใกล้จะเน่าเนี่ยยิ่งดีเลย ขออย่างเดียว ขอราคาถูกๆไว้ก่อนละกัน โอ้ยลูกค้าร้านฉันนี่โง่จะตาย พวกมันไม่รู้หรอก อุ้ย <laughs> เออ ตามนั้นแหละ อ่าสวัสดีค่ะคุณลูกค้า มากินบุฟเฟ่ต์ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระหรือเปล่าคะ ถ้าใช่เนี่ยเชิญตักได้ตามสบายเลยนะคะ อ๋อ แต่วันนี้เนี่ยอาจจะมีของไม่ครบนะ พอดีว่าตื่นสายสั่งของไม่ทันนะคะ
อ๋อค่ะ
ตามสบายเลยนะคะ ตักได้เลยค่ะ
โอ้โห นอกจากปากดีแล้วเนี่ยยังขี้โกงอีกเหรอคะ
เออเปล่านะคะคุณ ฉันไม่ได้ทำแบบนั้นค่ะ และฉันเนี่ยก็ไม่ใช่คนแบบนั้นด้วยนะคะ
ไม่ทำเหรอคะทุกคนเขาเนี่ยก็เห็นกันอยู่ว่าแม่ค้าเนี่ยทำจริง อ๋อฉันเข้าใจละที่วันนี้ไม่มีน่องไก่เพราะแม่ค้าเนี่ยไม่ได้เอามาตั้งแต่แรกใช่ไหมคะ
เออไม่ใช่ค่ะ คือว่าวันนี้ที่ไม่มีน่องไก่เนี่ย เพราะว่าฉันตื่นสายค่ะคุณ
ตอนนี้บอกว่าตื่นสายที่คุยกับผู้ชายคนเมื่อกี้บอกว่าน่องไก่ส่งไม่ทันสรุปแล้วมันยังไงกันแน่คะ
เออคือว่า
ไม่ต้องแก้ตัวหรอกค่ะเพราะทุกคนเนี่ยเขาดูออก และเขาก็ไม่ได้โง่ด้วย แม่ค้าที่เห็นแก่ตัวแบบนี้ฉันไม่อยากสนับสนุนหรอกนะคะ และอย่าคิดว่าตัวเองเนี่ยวิเศษวิโส เพราะถ้าไม่มีลูกค้าเนี่ยก็อยู่ไม่ได้หรอก เอาไปค่ะ
โอ๊ย
ไม่กินละ
เออไม่กินก็ไม่กิน ถ้ามีลูกค้าเรื่องมากแบบแกเนี่ยฉันก็ไม่ง้อหรอกเว้ย กินก็ไม่ต้องกินว่ะ นะคุณน่ะจะกินอยู่ไหม
ฉันไม่กินฉันไม่สนับสนุนแม่ค้าแบบนี้หรอกนะ จ่ายเงินมาซะ
จ่ายอะไรฉันไม่ได้ติดอะไรแกไว้สักหน่อยทำไมต้องจ่ายด้วย
จ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวฉันไง
จ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวทำไมฉันเนี่ยต้องจ่ายให้แกด้วยก็ในเมื่อแกเนี่ยกินไปหมดแล้วไม่ใช่เหรอฉันไม่จ่าย อ๋อ ที่ทำแบบนี้เนี่ยตั้งใจโกงฉันใช่ไหม
คุณมากกว่าละมั้งที่โกง บุฟเฟ่ก๋วยเตี๋ยวแปดสิบเก้าบาทมีแค่ลูกชิ้นกับเส้นแถมยังคิดราคาเต็มเปิดร้านทั้งทีให้มันใจใจหน่อยนะคะไม่ใช่มาห่วงของแบบนี้ ถ้าทำไม่ได้ก็ปิดร้านไปเลย รีบจ่ายเงินฉันมาซะก่อนที่ฉันจะเอาเรื่องนี้ไปแจ้งหน่วยงาน
เออจ่ายก็ได้วะ นี่ อันนี้แปดสิบเก้าบาท
มันก็แค่นี้แหละ
เออฉันไม่ง้อหรอกเว้ยถึงพวกแกไม่เข้ามากินก็มีลูกค้าคนอื่นเข้ามากินอยู่ดีและร้านฉันเนี่ยก็ไม่เจ๊งหรอก ขาหน้าโง่เว้ย สิ แปดสิบเก้าบาทเลย ฉันไม่น่าพูดแบบนั้นเลยอะ สุดท้ายร้านฉันก็เจ๊งไม่เป็นท่า
อุ้ย ปิดร้านถาวรสุดท้ายร้านก็เจ๊งจนได้ <laughs> ไปคุณมาทางไหนไปทางนั้นเลยนะ
ช่วยไม่ได้ฉันบอกแล้วก็ไม่เชื่อทำตัวเองแท้ๆ
ขี้งกเห็นแก่ตัวเจอแบบเนี้ยยังน้อยไปด้วยซ้ำ
แม่ค้าปากไม่ดีรสชาติก๋วยเตี๋ยวก็ไม่อร่อยถ้าปากไม่ดีถ้ารสชาติก๋วยเตี๋ยวเนี่ยคราวหลังไม่ต้องมาเปิดนะคะ ไปเถอะทุกคน มันก็สมใจทุกคนแล้วนี่ สมหน้า
โอ๊ยฉันทำอะไรลงไปวะเนี่ย